สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยหรือว่า Double Clutch Podcast นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาฟังเรื่องนี้ครับ ผู้เล่นที่สามารถเข้า Playoff ได้ทุกปี ตั้งแต่ที่ตัวเองเข้าลีกมาเลยนะ ตั้งแต่ที่ตัวเองเข้าลีกมาเลยนะครับ จนถึงตัวเองเนี่ยเลิกเล่นใน NBA ไป เออ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วอยากรับชมต่ออย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปหรือว่าผลิตคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่านักบาสทุกๆคนเนาะใฝ่ฝันที่จะเป็นแชมป์ NBA กันสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงเส้นทางแชมป์เนี่ยอย่างหนึ่งที่มันเป็นปราการด่านแรก หรือว่าบททดสอบอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือการเข้าไปเล่นใน Playoff เนาะเพราะฉะนั้นการเข้าไปเล่นใน Playoff เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์หลายคนเนาะก็อาจจะยังไม่สามารถเข้า Playoff ได้ทุกปี นั่นเพราะอะไรฮะอาจจะมีการแท้งเกิดขึ้นเขาคือส่วนผสมแรกนะครับหรือว่าส่วนผสมเนาะที่เอามาใส่ทีมปุ๊บแล้วทีมตอนนั้นอาจจะยังแย่อยู่ อาจจะต้องใช้เวลาปั้นสัก สอง ปี สาม ปี เพื่อที่จะเข้า Playoff นั่นแหละฮะมันขึ้นอยู่กับเวลา แต่จริงๆยังมีนักบาสอยู่อีกหยิบมือนึงครับที่เรียกได้ว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยโอ้โหเข้า Playoff ทุกๆปีนะครับเข้า Playoff ทุกๆปี ตั้งแต่ตัวเองก้าวเข้ามาในลีกจนลาออกจากลีกมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันครับว่า สิบ คนเนี่ยมีใครบ้างเนาะ ทีนี้ครับผมขอติ๊กไว้อย่างหนึ่งนะว่า สิบ ผู้เล่นในนี้เนี่ยคือผู้เล่นที่สามารถเข้า Playoff ได้อย่างน้อย สิบสอง ครั้งนะครับได้อย่างน้อย สิบสอง ครั้งนะเพราะว่าจริงๆมันอาจจะมีบางคนที่เฮ้ยเล่นในปีเดียวเนาะเป็นแบบ role player หรือว่าเป็น bench แบบอันดับ สาม เลยอย่างเงี้ยเป็นทีมชุด สาม เลยอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เข้า Playoff หรือว่าได้เป็นแชมป์ด้วย แต่ว่าพอปีถัดมาก็อาจจะต้องออกจาก NBA ไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะนับเนี่ยครับเราขอนับอย่างต่ำนั่นก็คือได้ Playoff สิบสอง ครั้งนะฮะโอเคเนาะงั้นอันนี้คือถือว่าติ๊กไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่อันดับที่ สิบ ครับ เขาคนนี้ก็คือทางด้านของจอห์นนี่เรดเคอร์นั่นเองนะครับ ที่สามารถเข้า Playoff ไปได้ถึง สิบสอง ครั้งโดยไม่มีการพลาดเลยตั้งแต่ตัวเองเข้าลีกยันออกจากลีกไปนะครับทางด้านของเคอร์เนี่ยเป็นคนที่สูง หกฟุตเก้า เนาะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ถนัดในการเล่น low post มากๆนะครับมีค่าเฉลี่ยเนี่ยตลอดการเล่น NBA อยู่ที่ สิบสามจุดแปด แต้ม สิบเอ็ดจุดสอง rebound นะครับแล้วก็ สองจุดสอง assist นั่นเองนะครับรวมถึงสามารถติด All Star ไปถึง สาม ครั้งด้วย แล้วก็สามารถชนะ NBA Titles หรือว่า NBA Champion ไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกยังเป็น rookie อยู่เลยด้วยซ้ำครับ คือจริงๆต้องบอกว่าทางด้านของเคอร์เนี่ยมีความโชคดีอยู่หน่อยๆนะ เพราะว่าทางด้านของเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมทางด้านของ Syracuse National ครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Syracuse National เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะ ในปีปีนั้นที่ทางด้านของเคอร์เข้ามาก็คือสามารถชนะไปถึง สี่สิบ สาม แล้วแพ้ไปเพียง ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่ทางด้านของตัวเคอร์เองเนี่ยนะฮะไม่สามารถติด Hall of Fame เนาะเพราะว่าเขาติด All Star แค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง แต่ว่าเขาสามารถไปเล่น Playoff ได้ในทุกปีที่แกยังอยู่ใน NBA เลยนะครับ ด้วยการที่เป็นเพื่อนร่วมทีมหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในทีมทางด้านของ Syracuse National หรือ Philadelphia seventy-sixers ในปัจจุบันเนี่ยครับทำไปถึง สิบเอ็ด ครั้งติดต่อกัน และในปีสุดท้ายที่แกได้เข้า Playoff เนี่ยคือปีที่แกย้ายไป Baltimore Bullets นะครับนั่นเองเนาะ มาถึงอันดับ เก้า ครับ นั่นก็คือทางด้านของแซมโจนส์นั่นเอง ที่ได้เล่น Playoff ไป สิบสอง ครั้งนะครับ โดยไม่มีการพลาดเลย เพราะว่าแกเนี่ยอยู่ใน NBA สิบสอง ปีครับ ทางด้านของแซมโจนส์เนี่ยคือ shooting guard นะครับ ที่ได้แชมป์ถึง สิบ แชมป์และแน่นอนครับว่าเขาเป็น Hall of Fame ด้วยเนาะแล้วเขาเนี่ยก็คือ หนึ่ง คนที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกับบิลรัสเซลใน Boston Celtics ด้วยนะครับ แล้วพลังของเขาเนี่ยหรือว่าค่าพลัง accomplishment ต่างๆเนี่ยโอ้โห มันมากเกินไปจริงๆครับ ที่เราจะมาพูดในคลิปนี้เนาะแต่เอาเป็นว่าถ้าจะให้สรุปง่ายๆเนี่ยครับทางด้านของโจนส์มีค่าเฉลี่ยนะครับในการทำแต้มอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แต้มต่อเกม สี่จุดเก้า rebound ต่อเกม แล้วก็ สองจุดห้า assist ต่อเกมนั่นเองนะครับโดยการยิงค่าเฉลี่ยทั้งของเขาเนี่ยทั้งหมดในการเล่นนะฮะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเนาะนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ว่างเมื่อไหร่ ก็เรียกได้ว่ามันแทบจะลงเมื่อนั้นเลยแหละฮะเป็นตัวที่ฝากความหวังไว้ได้จริงๆนะและแน่นอนครับก็อย่างที่ผมบอกนะและในเซลติกชุดนั้นคือมันต้องโหดมากๆ ตัวเขาเนี่ยครับสูงประมาณหกฟุตสี่แล้วก็เป็น scorer คนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมากๆนะครับใน NBA เนาะ ทีนี้อันดับที่ แปด ครับ นั่นก็คือทางด้านของเชตวอลเกอร์นั่นเองนะครับ ที่สามารถติดเพลย์ออฟไปได้ สิบสาม ครั้งจากการเล่น สิบสาม ปีนะครับใน NBA เนาะทางด้านของวอลเกอร์เนี่ยครับเป็นทางด้านของ small forward เนาะเขาเป็น Hall of Fame ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของ Syracuse National ด้วย แต่ว่าการที่เขาเข้ามาใน Syracuse National ใช่ไหมเพียงปีต่อมาครับ ทางทีมก็ได้เปลี่ยนเนาะเป็น Philadelphia seventy-sixers ไปแล้ว แต่ทีนี้เรามาดูความสำคัญในช่วง rookie ของแกนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ ในช่วง rookie เนี่ยแกทำไป สิบสองจุดสาม แต้มต่อเกมกับอีก เจ็ดจุดสอง rebound ต่อเกมนะครับ ซึ่งนั่นทำให้แกเนี่ยสามารถติด All Rookie Team ไปได้นะ แล้วก็ได้เข้าไปเล่นใน Playoff ด้วยนะครับ ซึ่งการที่แกเล่นให้กับ Syracuse National รวมถึง Philadelphia seventy-sixers เนี่ยครับ รวมกันแล้วแกเข้า Playoff ไปถึง เจ็ด ครั้งครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยแกได้ย้ายไปเล่นให้กับ Chicago Bulls ครับ ซึ่งปีที่สำคัญที่สุดนะครับของเชตวอลเกอร์มันคือปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนาะที่แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม แต้มต่อเกม แล้วก็ แปดจุดเจ็ด rebound ต่อเกมครับ ซึ่งนั่นช่วยให้ทางด้านของ seventy-sixers สามารถชนะ NBA Title หรือว่า NBA Champion ไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถติด All Star ไปถึง สี่ ครั้ง แต่อย่าลืมนะครับไม่ว่าแกจะเล่นให้ Syracuse National Philly หรือว่าทางด้านของ Chicago Bulls ทางด้านของ Chet Walker สามารถช่วยทีมหรือว่าพาทีมให้ติด Playoff ได้ทุกปีเลยฮะ ทีนี้มาถึงอันดับที่ เจ็ด ครับ นั่นก็คือทางด้านของบิล รัสเซลนั่นเองเนาะที่เล่น สิบสาม ปีใน NBA และสามารถเข้า Playoff ได้ทั้ง สิบสาม ปีเลยครับ แน่นอนว่า list นี้มันจะไม่มีชื่อของบิล รัสเซลมันก็อาจจะแปลกๆเนาะเพราะว่าทางด้านของบิล รัสเซลเนี่ยสามารถพาเซลติกนะครับเถลิงบัลลังก์ได้ถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับจาก สิบสอง ครั้งใน Finals เนาะก็คือชนะ สิบเอ็ด และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเอง แกเป็น leader ใน NBA ที่แท้จริงครับ รวมถึงเป็น Defensive Star เนาะเป็นสุดยอดนัก rebound ของลีกไปแล้ว แล้วก็เป็นตำนานที่ใครหลายๆ คนเนี่ยให้คำชื่นชม แล้วก็ยกย่องสรรเสริญมากๆนะครับแล้วทางด้านของเขาเนี่ยครับก็สามารถพาบอสตันเซลติกเนาะสามารถเข้าไปในเพลย์ออฟได้ถึง สิบสาม ครั้งติดในตอนที่แกเล่นอยู่นะครับติด All Star ถึง สิบสอง ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการไม่มีชื่อแกอยู่ใน list นี้เนี่ยน่าจะแปลกมากๆ แล้วค่าเฉลี่ยของแกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม ยี่สิบสองจุดห้า rebound ต่อเกม แล้วก็ สี่จุดสาม assist ต่อเกมนะครับ ทีนี้มาถึงอันดับ หก ครับ อย่างเควินแม็กเฮลนั่นเองที่สามารถติดเพลย์ออฟไปได้ สิบสาม ครั้ง จากการเล่น สิบสาม ปีครับ เรียกว่าเขาคือคนหนึ่งที่โดน underrate มากๆเนาะสำหรับ star ใน NBA นะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เล่น post play ได้ดีมาก เรียกว่าถ้าเป็นรองเนี่ยก็อาจจะเป็นรองแค่ฮาคีมหรือเปล่านะครับ คือแกเนี่ยสามารถพาเซลติกเข้าไปถึง Playoff สิบสาม ปีติดอ่ะ นี่คือคนที่เราน่าจะต้องยกย่องแล้วก็นับถือนะครับ การเล่น low post ของแกเนี่ย โอ้โห โหดมากครับ รวมกับการทำแต้มของแรลลี่เบิร์ดเนาะ มันเลยช่วยให้ทางด้านของเซลติกเนี่ยได้แชมป์ถึง สาม สมัยนะครับ ทีนี้ทางด้านของแม็กเฮลครับก็เป็น Hall of Fame ด้วย ซึ่งทางด้านของชาลส์บาร์คลีย์บอกเสมอครับว่า โอ้โห ทางด้านของเควินแม็กเฮลเนี่ยคือผู้เล่นที่สุดยอดที่สุดเลยเนาะที่เขาเคยเจอนะครับ แล้วการที่เขาเล่นดีขนาดนี้หรือว่ามีคนชมขนาดนี้แน่นอนครับ การติด All Star ของเขามีถึง เจ็ด ครั้งเนาะแล้วก็ติด NBA All Defensive Team นะครับถึงอีก หก ครั้งด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่แกเนี่ยจะสามารถเข้า Playoff ได้ทุกปีเลย แล้วทีนี้ผมต้องมีบางอย่างวงเล็บไว้ด้วยนะ คือทางด้านของ Larry Bird ครับ จริงๆก็สามารถมาอยู่ใน list นี้ได้เหมือนกันฮะ แต่ประเด็นมันคืออะไรฮะ ประเด็นมันคือปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยครับทางด้านของเบิร์ดได้เล่นไปเพียง หก เกม แล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บตลอดปีเลยนะนะครับ นั่นทำให้เขาพลาดการเล่นเพลย์ออฟไปครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง แปดเก้า มันกลายเป็นว่าทางด้านของเบิร์ดเนี่ยพลาดโอกาสนี้ไปเนาะ ซึ่งทางด้านของเควินแมคเฮลเนี่ยไม่ได้เจ็บนะครับในปีนั้น เพราะฉะนั้นเขายังสามารถพาเซลติกเข้ารอบเพลย์ออฟไปได้ เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะหายงงนะครับว่าทำไมถึงไม่มีชื่อแรลลี่เบิร์ดอยู่ใน list list นี้เนาะ พอมาถึงอันดับ ห้า ครับ คนนี้ก็คือเมจิกจอห์นสันนั่นเอง แน่นอนครับว่า โอ้โห ถ้ามีเซลติกตั้งหลายคนขนาดนี้ มันจะไม่มีเลเกอร์สได้ยังไงถูกไหม ทางด้านของเมจิกจอห์นสันครับ สามารถติดเพลย์ออฟนะครับถึง สิบสาม ครั้งเลยทีเดียวเนาะในการเล่น สิบสาม ปีนั่นเองครับ point guard อย่างเมจิกจอห์นสันเรียกได้ว่าโหดมากๆครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสูงถึง หกฟุตเก้าเนาะแล้วก็หนักถึง ส องร้อยสิบ ปอนด์นะครับ โอ้โห ด้วยความสูงขนาดนี้นะฮะทำให้เขาสามารถส่งบอลได้อย่างง่ายดายเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า point guard สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่เหมือน Ben Simmons หรือว่าใครต่อใครในยุคนี้นะ คือการที่ทางด้านของจอห์นสันไปเล่น point guard ในตอนนั้นเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นมิติใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วแกเนี่ยก็ช่วยให้เลเกอร์สนะฮะสามารถเข้าเพลย์ออฟได้ถึง สิบสาม ปีติดในช่วงที่แกยังเล่นอยู่ ตั้งแต่แกเป็น rookie ยันแกเลิกเล่นเลยนะฮะ นี่ก็สื่อถึงความสุดยอดแล้วเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังได้ NBA Champion ถึง ห้า ครั้ง รวมถึงได้อีก สาม MVP อีกด้วย แล้วไอ้ MVP อันเนี้ยไม่ใช่ MVP ในฤดูกาลปกตินะ แต่ว่าเป็น Finals MVP ครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของ Magic ครับ ถ้าไม่อยู่ใน list นี้ก็อาจจะมีความแปลกๆอยู่นิดนึงเหมือนกันเนาะ แล้วค่าเฉลี่ยของเขานะตลอดการเล่นอาชีพนะครับ ก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า แต้มต่อเกม เจ็ดจุดสอง rebound ต่อเกม สิบเอ็ดจุดสอง assist ต่อเกมเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆ ทีนี้เราขยับเข้ามาอันดับ สี่ แล้วนะครับ ชื่อของเขาก็คือไคลเด็กซ์เลอร์นั่นเองเนาะที่สามารถติดเพลย์ออฟถึง สิบห้า ครั้งตั้งแต่แกเป็น rookie แหละฮะ จนเลิกเล่นเลย ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของแกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ แต้มเนาะ rebound อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม แล้วก็ assist เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ครั้งต่อเกมครับทางด้านของ Drexler เนี่ยเรียกว่าเป็น all time great scorer เลยก็ได้ การทำแต้มของแกเนี่ยโหดมากๆ รวมถึงมี winning mentality เยอะมากๆด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายครับ ถึงแม้ว่าแกเนี่ยจะเข้า Playoff ไปถึง สิบห้า ครั้งนะ แต่ได้แชมป์เพียงครั้งเดียวนั่นคือตอนที่แกย้ายไป Houston Rockets ครับ แล้วก็ไปร่วมทีมกับทางด้านของฮาคีมโอลาจูวอนนั่นเองเนาะ แต่ว่าแกเนี่ยก็ยังมีมาตรฐานที่คงที่อยู่เรื่อยๆ จากการทำแต้มของแกนะครับ แล้วก็การสร้างเกมนั่นเองนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ย ถ้าในช่วงนั้นไม่มี Michael Jordan แกอาจจะได้สักประมาณ สอง แชมป์ไปแล้วก็ได้นะนะครับทางด้านของ Drexler เนี่ยติด All Star ถึง สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถพา Portland Trail Blazers เข้าไปชิงแชมป์หรือว่าเข้า Finals ไปได้ถึง สอง ปี นั่นก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ แต่น่าเสียดายครับ ที่ต้องแพ้กับ Bad Boy Pistons แล้วก็ทีม Chicago Bulls นั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าแกมาได้แชมป์ตอนอยู่กับ Houston Rockets ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ ทีนี้ก็มาถึงอันดับ สาม ครับ นั่นก็คือโรเบิร์ตฮอร์รี่นั่นเองครับ ที่เข้าเพลย์ออฟไปถึง สิบหก ครั้งติดตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วก็ยันแกเลิกนั่นแหละฮะ ค่าเฉลี่ยของแกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด แต้มต่อเกม สี่จุดแปด rebound ต่อเกม สองจุดหนึ่ง assist ต่อเกมนะครับ คือทางด้านของฮอร์รี่ไม่เคยติด All Star เลยนะครับ แต่เรียกได้ว่าแกเป็น role player ที่ดีมากๆ คนหนึ่งใน NBA เนาะ แล้วก็เป็น role player ที่ lucky มากๆเลยก็ว่าได้นะครับ คือเขาเนี่ยชอบอยู่ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็ยิงลูกอ่า winning shot บ้าง ยิงลูก clutch บ้างนะครับ จนได้รับฉายาว่า Big Shot Bob เนาะ คือถ้าใครเคยดูในเว็บ NBA นี่นะครับ มันก็จะมีทางด้านของคอลัมน์ที่ชื่อว่า Horry Scale มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือก็จะเหมือนมาแบบให้คะแนนว่า เฮ้ย ลูก buzzer beater หรือลูก game winning shot ลูกเนี้ย ได้คะแนนกี่คะแนนนะครับ คือเขาโด่งดังในเรื่องนี้มากๆจริงๆนะครับ และที่บอกว่าเขา lucky เนี่ย เพราะว่าอะไรฮะ คือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือฝีมือของเขาด้วยเนาะ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาไม่ใช่แค่ในสนามนะ แต่การย้ายธงย้ายทีมก็ถูกที่ถูกเวลาครับ ทางด้านของ Big Shot Bob นี่นะครับ ก็ตอนที่อยู่กับ Houston Rockets ก็อยู่กับฮาคิมโอลาจูวอนนะฮะ ตอนมาอยู่กับ Lakers ก็อยู่กับแช็คแล้วก็โคบี้ รวมถึงพอย้ายมาซานแอนโตนิโอสเปอร์เนี่ยก็ยังอยู่ได้เล่นกับทิมดันแคนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบว่า โอ้โห ประวัติศาสตร์ของโรเบิร์ตฮอรีครับ ที่เรียกได้ว่าทั้งมีฝีมือนะครับ ด้วยการเป็น role player แล้วก็ยัง lucky อีกต่างหากนะครับ เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถติดเพลย์ออฟตั้งแต่ปีแรกยันปีสุดท้ายในการลงเล่นเลยแหละฮะ ทีนี้ครับเรามาถึง สอง อันดับสุดท้าย ซึ่งผมขออนุญาตรวบเลยแล้วกัน ถามว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องรวบครับ เพราะทั้งสองคนนี้ครับสามารถเข้าเพลย์ออฟได้ถึง สิบเก้า ครั้งฮะในการเล่นอาชีพอยู่ สิบเก้า ปีเนาะทีนี้ให้ทุกคนลองคิดสัก สาม วิครับ หนึ่ง สอง สาม ทั้งสองคนนี้คือจอห์นสต็อกตันแล้วก็คาร์ลมาโลนครับ สิบเก้า ครั้งอ่ะเข้าเพลย์ออฟ สิบเก้า ครั้งอ่ะทุกคน โดยการนำของ สอง คนนี้เนาะ แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมผมถึงต้องเอามารวมกันเลยทีเดียว เพราะว่า สอง คนนี้เข้าลีกใกล้เคียงกันมากๆ ห่างกันแค่ปีเดียวครับ เนาะ ทางด้านของจอห์นสต็อกตันเนี่ยเข้าในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แปดห้า นะครับ ทางด้านของมาโลนเข้าในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แปดหก เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ครับเล่นอยู่ในทีมเดียวกันยุคเดียวกันนะครับ แล้วก็ยุครุ่งเรืองของแจ๊สเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ โดยมีจุดเด่นคนละเรื่องนะฮะ ทางด้านของจอห์นสต็อกตันเนี่ยก็มีเรื่องที่ดีในการ assist นั่นเอง เพราะว่าแกเป็นผู้นำในการ assist ของ เอ็น บี เอ นะครับ ก็คือเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เลยเนาะ แล้วดูค่าเฉลี่ยของเขาสิครับ สิบสามจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมกับอีก สิบจุดห้า assist ต่อเกมตลอดทั้งอาชีพนะ คือด้วยการที่มี sidekick หรือว่าเพื่อนร่วมทีมรู้ใจอย่างคาร์มาโลเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เขาเนี่ยได้ assist เยอะมากขนาดนี้นะครับ รวมถึงความเก่งของเขาด้วยนะ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้มาโลนเขาจะไม่ assist เยอะขนาดนี้ แต่เพราะว่าเป็นทั้งเขาสองคนอยู่คู่กันเนี่ยครับ มันเลยเกิดสถิติโหดๆอย่างนี้ขึ้นมานะ ทีนี้ทางด้านของคาร์มาโลนครับ โหดเหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าทางด้านของมาโลนเนี่ยนะครับ สามารถทำแต้มเฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบห้า แต้มต่อเกม ตลอดการเล่น สิบเก้า ปีใน เอ็น บี เอ ครับ รวมถึงอีก สิบจุดหนึ่ง rebound กับอีก สามจุดหก assist ด้วยเนาะ แล้วทางด้านของคาร์มาโลนเนี่ยยังเป็นที่สองนะครับในการทำแต้มที่มากที่สุดใน เอ็น บี เอ อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่สองคนนี้รวมกันเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัวมากๆ แต่อาจจะต้องมีวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าคาร์มาโลเนี่ยก็คือ จริงๆอ่ะ สิบแปด ครั้งที่แกได้เข้า Playoff อ่ะ แกอยู่กับ Utah Jazz ครับ และอีกหนึ่งครั้งเนาะก็คือปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ที่แกเข้า Playoff กับ แอล เอ Lakers นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆสำหรับ สอง คนนี้นะฮะ ที่โอ้โห กูเข้า Playoff มาตั้งแต่กู draft นะ จนเลิกเล่นถึง สิบเก้า ครั้ง คือมันมีความสม่ำเสมอและความมั่นคงในการเข้า Playoff มากๆ สิ่งที่น่าสงสารเพียงอย่างเดียวคือทั้งสองคนนี้นะครับไม่เคยได้แชมป์นะ แล้วที่ยิ่งน่าสงสารกว่าคือคาร์มาโลนนั่นเองครับ ที่ไปอยู่กับเลเกอร์สในปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ อันนั้นก็เข้าชิงเหมือนกันครับ แต่น่าเสียดายที่ต้องแพ้ในรอบชิงไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็หมดแล้วครับเนาะสำหรับคลิปนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรา และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ